สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับทางด้านดิโอสคาโด กาเบนโยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของเวเนซุเอลาได้ออกแถลงการณ์นะครับว่า พลเมืองต่างชาติ 6 คนที่ถูกจับกุมประกอบไปด้วยพลเมืองสเปน 2 คนสาธารณรัฐเช็ก 1 คนและสหรัฐอเมริกาอีก 3 คนมีนายวิลเลียมโยเซฟกาตาเยตาโกเมส 1 ใน 3 ชาวอเมริกันเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการที่มีเป้าหมายชัดเจนคือลอบสังหารประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรนักการเมืองคนสำคัญรวมทั้งตัวเขาเองและรองประธานาธิบดีการแถลงข่าวจับกุมครั้งนี้มีการนำปืนยาวหลายกระบอกบางส่วนมาแสดงจากทั้งหมดที่ยึดได้ 400 กระบอกเตรียมไว้สำหรับแผนการครั้งนี้จะมีการอ้างว่ากาตาเยดาโกเมสเป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐหรือว่าเนวี่ซิลที่ผ่านสมรภูมิอัฟกานิสถานอิรักและโคลอมเบียและมีการบอกว่าแผนบ่อนทำลายเวเนซุเอลามีสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือว่า CIA อยู่เบื้องหลังและศูนย์ข่าวกรองแห่งชาติของสเปนมีส่วนร่วมกับงานดังกล่าวด้วยด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐยืนยันมีทหารสหรัฐถูกจับกุมในเวเนซุเอลา1คนและยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามีพลเมืองอีก2คนถูกควบคุมตัวด้วยหรือไม่ขณะนี้กำลังขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ข้อกล่าวหาที่ว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นมีแผนโค่นอำนาจนิโคลัส มาดูโรนั้นไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิงสหรัฐนั้นยังคงสนับสนุนให้เวเนซุเอลาหาทางออกวิกฤตการเมืองตามครรลองประชาธิปไตย ด้านแหล่งข่าวกระทรวงการต่างประเทศสเปนบอกกับผู้สื่อข่าวว่ากำลังสอบถามเวเนซุเอลาและขอติดต่อพลเมืองเพื่อยืนยันตัวตนและเพื่อให้รู้ชัดเจนว่าพวกเขาถูกกล่าวหาเพราะอะไรกันแน่ ข้อกล่าวหามีขึ้นขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างเวเนซุเอลากับสหรัฐรวมถึงสเปนตึงเครียดอย่างหนักทางด้านเอสมุนโด กอนซาเลส อูรูเตียผู้สมัครประธานาธิบดีของฝ่ายค้านเวเนซุเอลาที่เชื่อว่าตนเองถูกปล้นชัยชนะตัดสินใจหลบหนีไปลี้ภัยในประเทศสเปนหลังถูกอัยการเวเนซุเอลาออกหมายจับหลายข้อหาและรัฐสภาสเปนประกาศรับรองทางด้านกอนซาเลสเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีส่วนสหรัฐเพิ่งประกาศ sanction พันธมิตร 16 คนของนิโคลัส มาดูโรฐานมีพฤติกรรมขัดขวางกระบวนการเลือกตั้งอย่างโปร่งใสและไม่เคยเผยแพร่ผลการตรวจนับคะแนนทั้งที่ประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรได้รับการประกาศให้เป็นผู้ชนะอีกสมัยโดยไม่มีการเปิดเผยผลการนับคะแนนอย่างเป็นทางการทำให้หลายประเทศรวมถึงผู้นำในลาตินอเมริกาไม่ยอมรับนิโคลัส มาดูโรว่าเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการจับกลุ่มชาวต่างชาติ 6 คนรวมถึงหน่วยซีลสหรัฐและก็พลเมืองสเปนที่มีข้อกล่าวหาว่ามีแผนลอบสังหารประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรนะครับและก็มีแผนบ่อนทำลายประเทศโดยมี CIA ซึ่งเป็นแกนนำในการดำเนินการในครั้งนี้นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ